สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้เหรียญนะคะ มาใหม่นะคะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เหรียญที่ได้มานะคะ ก็จะมีแบงค์บางส่วนนะคะ ก็มีตำหนิบ้าง แล้วก็ได้แบงค์สิบบาทนะคะ เป็นแบงค์ครบรอบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังมาด้วยนะคะ แล้วก็ เหรียญห้าบาทครุฑห้าบาทค่ะ สภาพเนียบเลยค่ะ ของปีสองศูนย์กับปีสองสองนะคะ แล้วก็ได้เหรียญองค์พามาเพิ่มนะคะ แล้วก็เหรียญตาแผ่นดิน อันนี้จะเป็นปีสองพันห้านะคะ อันนี้จะเป็น ปีสองพันห้าร้อยห้าค่ะ แล้วก็ได้เหรียญสมเด็จย่านะคะ แล้วก็ เหรียญเรือหงส์ค่ะ เหรียญห้านะคะ อันนี้เหรียญพระราชินีนะคะ ครบรอบ แล้วนี่ค่ะก็จะเป็นเหรียญ อ่าสิบสตางค์ อ่า สิบสตางค์ เหรียญสลึงนะคะ ยี่สิบห้าตังค์ ห้าสิบตังค์นะคะ สิบสตางค์อะไรแบบนี้นะคะ และอันนี้ก็ จะได้เข้ามาเหมือนกัน หนึ่งสตางค์ ห้าสตางค์ สิบสตางค์ค่ะ แล้วก็เหรียญห้าสิบสตางค์รวงข้าวนะคะ ยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์รวงข้าวนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมา ชี้แจงแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับ การติดตามแล้วก็การที่เพื่อนๆนะคะสนใจในการขายเหรียญเก่าเหรียญสะสมแล้วก็ธนบัตรสะสมนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะคะแล้วก็ส่งรูปเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ นะคะแต่เราต้องชี้แจงตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่า เราไม่ได้รับซื้อของทุกคนนะคะเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยค่ะอย่างเช่นนะคะข้อที่หนึ่งก็คือ เพื่อนๆนะคะมีเหรียญนะคะแต่ว่าเหรียญนะยังไม่เป็นที่นิยมแล้วก็มีจำนวนน้อยด้วยนะคะอันนี้มันก็จะไม่คุ้มนะคะในการซื้อขายกันแล้วก็ข้อสองนะคะ มีแบงค์แท้เลยนะคะแต่ว่าสภาพอะค่ะ ยุ่ยเปื่อยนะคะแล้ว เราอะรับมาเราก็จะไปต่อไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ เพื่อนๆนะคะก็คือ มี อะไรอะมีราคาในใจอยู่ค่อนข้างสูงนะคะทีนี้พอราคาในใจอยู่ค่อนข้างสูงเนี่ยทางเรารับมาแล้วไปต่อไม่ได้นะคะเราก็เลย ยังไม่ได้รับซื้อนะคะแล้วก็ทีนี้แต่ว่ายังไงเราขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่สนใจที่อยากขายแบงก์กับขายเหรียญกับเรานะคะยังไงถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากขายนะคะก็ทักมาได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะให้ ไลน์ ไอ ดี ไปนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้รับซื้ออย่างเดียวนะคะเราก็ขายเช่นเดียวกันด้วยถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะก็ติดต่อได้นะคะมาใต้คอมเมนต์นะคะแล้วเราก็มาในใต้คลิปนะคะในคอมเมนต์เราก็จะส่ง ไอ ดี ไลน์ ให้เพื่อนๆนะคะว่าอยากซื้อชิ้นไหนราคาเท่าไหร่ค่ะก็จะส่งรูปส่งรายละเอียดให้ค่ะ วันนี้นะคะ ตัวที่เรามาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ แล้วที่เราอยากจะรับซื้อเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีนะคะ เป็นเหรียญแบบนี้ค่ะ ก็คือก็จะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเหรียญ อ่า สิบสตางค์ ห้าสตางค์ หนึ่งสตางค์แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นเหรียญครุฑสภาพแบบนี้นะคะ ปี สองห้าสองศูนย์ แล้วก็อันนี้เป็นครุฑเฉียงนะคะ แล้วก็ปี สองห้าสองสอง นะคะ วันนี้เราได้มาก็สภาพ ยู เอ็น ซี เลยนะคะ ไม่ ไม่ผ่านใช้เลย แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ รวงข้าวนะคะ ยี่สิบห้า สตางค์ รวงข้าวแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็ rare item เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีนะคะ ไปดูของที่บ้านเลยว่ามีหรือเปล่านะคะ ก็คือเป็น อ่า จะเป็น ห้าสิบ สตางค์นะคะ ของปี สองสี่เก้าสาม ค่ะ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆมีนะคะ ทักเรามาได้เลยนะคะ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ปี สองสี่เก้าสาม นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆมียกเซตก็ทักมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครบเซตเลย เป็น ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์แบบนี้นะคะ ก็ส่งมาดูกัน ดูแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นเหรียญห้านะคะ เป็นแบบเหรียญหงส์แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เรารับซื้อนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ช่วยลบ อ่า ช่วยเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะคะ ให้กำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเราจะมีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆ แล้วก็จะมารับซื้อเหรียญอะไรนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้อย่าลืมกลับไปดูนะคะ ว่ามีเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ เหรียญ สิบ สตางค์ แบบนี้บ้างไหมนะคะ ถ้ามียิ่งถ้าเป็นปีแบบนี้นะคะ ห้าสิบ สตางค์ของปี สองสี่เก้าสาม นะคะ อย่าลืมนะคะ ทักกันเข้ามานะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ